กราบสวัสดีเพื่อนๆและมิตรรักแฟนที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับไอ้แมวเหมียวคนดีคนเดิมประจำพี่จ๋านี่อยู่เกมค็อกเทลไนท์เลยนะครับทุน100จ้าพี่จ๋าทุนต่ำๆสายไปต่ำแบบนี้ผมมา มันเริ่มนะครับทุกคนเล่น bet 5จ้าพี่จ๋าเปิด auto 30 ครั้งแล้วยิงกันเลยครับผมไปดูว่าจะเข้าหรือเปล่าจ้าพี่จ๋าเดี๋ยวน้องจะเปิดเทอร์โบประมาณครั้งที่20นะครับทุกคนมารอดูว่าเปิดเทอร์โบเข้าสู่นี้แล้วจะเข้าหรือเปล่าจ้าพี่จ๋า มา ไปเร้าใจกันหน่อยผมทุกคนโอ้เร้าใจกันหน่อยจะพี่ๆทุกคนนะจ๊ะพี่จ๋า scatter ร่วงหล่นลงมาแบบนี้2ตัวเห็นแวบๆแล้วนะครับทุกคนแต่วายแถวที่3ร่วงลงมาแบบนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะโอ้โห เดี๋ยวจี๊ดเดี๋ยวจี๊ด เดี๋ยวจี๊ดอ่ะ ไปต่อจ้ะพี่จ๋าได้มา100ร้อยผมกำไร1เท่าเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดเทอร์โบนะครับครั้งที่15ว่าจะเข้าหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋าแล้วก็วันนี้นะครับน้องเติม wallet เข้ามาเล่นนะครับผมแต่ใครที่กำลังหาวิธีรองรับระบบ wallet นะจ๊ะพี่จ๋าก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็รอดูกันนะครับว่าจะแตกหรือเปล่าทำวันนี้นะดูกันก่อนนะครับดูกันก่อนยังไม่ต้องตามนะจ๊ะพี่จ๋าเผื่อน้องคนไหนหรือพี่ๆคนไหนอยากจะตามเว็บที่ผมเล่นนะครับต้องบอกกันว่าน้องคนนี้นะครับเป็นแค่คนคนหนึ่งที่มารีวิวให้พี่ดูเฉยๆนะจ๊ะว่าเกมแต่ละเกมวันนี้ครับผมมันเข้าหรือเปล่านะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนับการรับฟังกันเองแล้วกันนะครับว่าอ่ะ ดูว่าได้ไหมแต่ผมบอกแล้วผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับน้องเอาทุนตัวเองมาเล่นปรับทุนปรับ bet เองนะจ๊ะพี่จ๋าลองดูว่าเข้าไม่เข้าแต่ถ้าเข้าแล้วอยากจะเล่นตามแต่ไม่อยากเล่นเว็บเดียวกับน้องอ่ะสมมติมีเว็บประจำอยู่ลองเล่นเว็บเดียวกันได้จ้ะพี่จ๋าแล้วลองเข้าค็อกเทลดูแล้วลองดูว่าค็อกเทลจะเข้าหรือเปล่าแต่น้องบอกเลยว่าถ้ามันเข้ามันก็จะเข้าพร้อมๆกันนะครับรอดูมาลืมเปิดเทอร์โบพระเจ้ามัวแต่โม้โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทองกล้วยทอก scatter ร่วงลงมาแบบนี้ไม่ได้นะผมโอ้โหเหลือ9ครั้งแต่พี่จ๋าไปต่อครับผมเหลือ8ครั้ง ดูจัดเรียบร้อยคูณมา14แล้ววายแถว3ร่วงแบบนี้มาอีก2จ้ะพี่จ๋าแล้ววายแถว2เรียงลงมาแบบนี้อีก48แล้ววายแถวที่3ไม่ได้นะครับโอ้โห บทจะเดือดก็มาโคตรแรงนะครับทุกคนไป ดูต่อครับทุกคนเหลือ5 4 3 2ครับผมทุกคนแล้วเหลือวายทั้งกระดานแบบนี้คูณ6 W 180ลงวายแถวนี้ฮะโอ้ยหวานเจี๊ยบ เอาครับทุกคนเอาเรื่องกระเบื้องแตกเลยเดินจ้าพี่จ๋าสำหรับเกมค็อกเทลครับผมตอนนี้กำไรเห็นคือประมาณ4 300 325นะโอ้ยกำไร3เท่ามา ไปที่สุดจ้าพี่จ๋าน้องเล่นประมาณ5นาทีนะครับ5-7นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้นะครับเข้าสูตรจริงๆเราควรต้องเปิดเทอร์โบครั้งที่15นะครับแต่ว่าลืมเปิดนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวรอบนี้เข้าสูตรแล้วนะครับดูฟังดีเดียวเหมือนใครจะได้สูตรเดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋าน้องจะไม่เปิด auto นะครับลิ้นไปไหนวะเนี่ย ไม่เปิด auto นะครับยิงอย่างเดียวครับผมยิงยาวเดียวจ้ะพี่จ๋าดูว่าจะเข้าหรือเปล่าครับไปครับยาวไปยาวไปยาวไป ไปครับทุกคนโอ้โหเหนียวเหนียวหรือเปล่าเอ่ยวันนี้เหนียวหรือเปล่าจ๊ะพี่จ๋าเหมือนจะเหนียวหรือเปล่าเหนียวหรือเปล่าแล้วล่วงมาแบบนี้วายเลี้ยงแบบนี้คูณ4ทับนี้88จ้ะพี่จ๋าแล้วไปต่อหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวนะฮะยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยล่วงลงมา scatter ไม่ได้นะผมน่าเสียดายจ้ะพี่จ๋า116นะครับโอเค ไป3 นาทีครับทุกคน ดูอีก2 นาทีอาจารย์พี่จ๋าเล่นกันเร็วๆนั่นให้พี่คนดูครับกำไรตอนนี้ที่เห็นประมาณ5 เท่าเรียบร้อยอู้ถือว่าเยอะนะครับทุกคนภายในระยะเวลา3 นาทีถ้าเพื่อนๆพี่ทุกคนนำมาเล่นเอาทุนแบบทุนเดียวกับที่น้องเข้ามาเล่นนะทุน100พี่ๆจะเล่นได้ประมาณตอนนี้ประมาณ600นะผมอู้ เยอะนะครับทุกคน600เดือนนึงพันเดือนละ18,000นะครับเอาลองตีเป็นตัวเลขเล่นๆดูดิถ้าทุกคนตั้งเป้านะครับว่าเอ้ยวันเนี้ยจะเข้ามาเอากำไรจากเกม PG แค่วันละ300พี่ๆก็จะได้ประมาณ 9,000 ต่อเดือนอยากให้ตั้งเป้าแบบนี้จ้าพี่จ๋าเพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะครับน้องก็เป็นคนหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าที่เจ็บมาเยอะนะครับก็จะโอ้โหดูดิ บอกแล้วครับ มันไม่ได้เข้าตลอดทุกคนมันมีดูดครับเล่นเล่นเร็วๆทุกคนผมเร็วๆตลอดอยู่แล้วครับพี่ๆลองไปพิจารณาเลยแล้ว240ดับกลับมาดอกนี้แล้วไปต่อจะพี่จ๋าแล้วคูณต่อเนื่องไปที่เท่าไหร่304เรียบร้อยครับ1,300แล้วครับผมโอ้โห หวานเจี๊ยบ ไปต่อจะพี่จ๋า จะเข้าโอ้โหเริ่มดูด ไม่อยากไปต่อแล้วไม่อยากไปต่อแล้วขอไปนิดนึงนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับว่าน้องเล่นแค่ bet เดียววันนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ลองดูกันนะครับว่าควรจะตามหรือเปล่าหรือไม่ควรตามนะบอกแล้วนะครับว่าไม่ได้เชิญชวนนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นเว็บเดียวกันอยากจะลองตามสูตรเดียวกันก็เล่น เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนแต่ว่าใครที่มีเว็บเป็นประจำนะผมก็ลองเข้าเกมค็อกเทลไนท์นะจ๊ะพี่จ๋าน้องว่าวันนี้ไม่น่าพลาดนะค็อกเทลไนท์อ่ะฝากเป็นพิจารณาวิทยาในการรับชมด้วยนะครับผมโอเค4 นาทีครึ่งครับผมจริงๆเล่นไม่ถึง5 นาทีนะครับเพราะอาศัยจังหวะช่วงแรกที่พูดถึงเรื่องเกมมันจะพี่จ๋าวิธีการเล่นอะไรลืมบอกไปเกมนี้นะครับ พี่หนึ่งเกมมันจะพี่จ๋าที่ไม่ใช่เกมใหม่นะครับอยู่ในกลุ่มเกมเก่านะแต่เป็นเกมเก่าที่เหมาะกับสายทุนน้อยนะครับโอ้ยขอ1,500ได้ไหมจะได้จบได้สวยหน่อย1,500มา1,500มาโอเคครับผมทุกคนเบรกนะครับพอแล้วจ้ะพี่จ๋าทุน100วันนี้ทุกคนเล่นไปประมาณ 3-4 นาทีแล้วกันไม่เรียกว่า5แล้วกันครับเพราะว่าโม้ไปเยอะนะจ๊ะพี่จ๋าจบไปแบบสวยงาม 1,510 กำไร14 เท่าโคตรปั้นโคตรปั้นโอเค ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วเจอกันใหม่ผมสวัสดีครับ